สวัสดีพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง test หม้อเพิ่มไฟนะครับ ตัวนี้ เป็นของยี่ห้อ ไลออนนะครับไลออน นะครับห้าสิบ ห้าสิบ เอ นะครับห้าสิบ สิบ เค วี เอ นะครับสูงสุดนะครับ เมื่อกี้ลอง test ไปแล้วนะครับไฟ ไฟไฟเข้านะครับไฟไฟกระแสเดิมก็ไฟตกนะครับอยู่ที่สองร้อยสอง โวลต์นะฮะสองร้อยสี่ขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่าลดไปแล้วหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าแปดนะครับ ส่วนไฟ ไฟออกนะครับไฟ สอง สองร้อยสิบแปดโวลต์นะครับ อันนี้หม้อเพิ่มไฟนะครับใช่ ตอนนี้ปรับอยู่ที่ประมาณสามนะฮะหมายเลขสาม ซื้อมาก็ใช้ได้แต่ ลองกับ แอร์ ยี่สิบห้า BTU ใช้ไม่ได้ครับ อันนี้สายไฟเข้าเมนนะครับสายไฟเมนนะฮะอันเนี้ย ถอดจากนี้ออกมาแล้วก็มันต่อเบรกเกอร์ไว้นะฮะเป็นสะพานไฟ อันนี้เป็น ไฟเข้านะครับไฟเข้าแล้วก็ไฟออก แล้วก็เข้าไปที่ ซี บี ใหม่นะครับ